ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดือนมีนาคมนะนะครับ เวลา สิบเก้าจุดหนึ่งสี่ ก็ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็เป็นเวลาที่ผมจะบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมจะเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับ ในคอนเทนต์นะครับ แคมเปญใหม่แน่นะครับ เดินทางนะครับลงกรุงเทพเราจะไป เซเว่น Day นะครับผม เอ่อ Life in Chinatown ก็คือ เจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ ตะเวนกินไปเทรดไปนะครับ ในเยาวราชนี่ร้านไหนอร่อยร้านดังนะครับ เราจะไปตะลุยกินไปเทรดไปกันเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาเปิดพอร์ตนะครับของนะครับ ไอ วี Market นะครับผมนี่ชื่อผมนะครับพศินนะครับวิริยะไพศาลกิจนะครับเอ่อ account เลขที่ สองศูนย์สามสี่ห้าศูนย์แปด สองศูนย์สามสี่ห้าศูนย์แปด นะครับผมนะครับพอร์ตก็ สามพัน เหรียญนะครับ เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมฝากเข้าเรียบร้อยแล้ว สามพัน เหรียญเดี๋ยวจะมารีวิวโบรกนี้ให้ดูว่านะครับการเทรดนะครับโบรกนี้เป็นไงค่า spread นะครับ อันนี้เป็นพอร์ต standard นะนะครับ spread ตอนนี้เวลาทุ่มกว่าเนี่ยนะครับตลาดอเมริกาเปิดแล้วนะครับก็สามสิบกว่านะครับ spread สามสิบกว่านะครับผมเรามาดูค่า swap นะครับ swap long นะครับ ฝั่ง buy สี่ลบ สี่จุดสองหนึ่ง เหรียญนะครับฝั่ง short ฝั่ง sell ลบ ศูนย์จุดห้าสอง เหรียญตอนนี้พูดง่ายว่าฝั่ง buy ได้เปรียบนะครับฝั่ง buy ได้เปรียบนะครับผมก็จะติดลบเยอะหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยราคาทองคำก็ขึ้นไปที่นะครับแนวต้าน หนึ่งเก้าห้าสามจุดเก้าเก้า แล้วนะครับพุ่งขึ้นมานะครับจากตอนช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับเย็นๆช่วงบ่ายเนี่ยแนวรับอยู่นี่นี่ time frame ดี หนึ่ง นะ time frame day นะครับหนึ่งเก้าสองหนึ่งเนี่ยเป็นแนวต้านนะครับก็ขยับมา sideway อยู่มาเนี้ยนะครับทั้งวันเลยนะครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วช่วงแปดโมง แปดโมงกว่าๆเนี่ยใกล้ๆเก้าโมงเนี่ยเด้งขึ้นมาที่หนึ่งเก้าจากหนึ่ง หนึ่งเก้าสามเจ็ดเนี่ยเด้งขึ้นมาหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้าสามเลยนะครับครับน่าจะมีการประชุมเกี่ยวกับ นาโต้ ยูเครนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็มีขีปนาวุธของเกาหลีเหนือยิงด้วยทำให้ราคาทองเนี่ยหนุนขึ้นมานะครับเด้งขึ้นมานะครับผมแล้วตอนนี้ก็ย่อตัวลงมาแล้วที่หนึ่งเก้าห้าสองนี่ครับเด้งขึ้นไปอยู่ที่สูงจุดสูงสุดอยู่ที่แนวรับสุดหนึ่งเก้าห้าเก้านะครับแล้วก็ย่อลงมาหนึ่งเก้าห้าสามนะครับผมเดี๋ยวจะดูว่าผมจะออกไม้นะครับเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับกี่หลอตอะไรยังไงแล้วก็ในช่วงเจ็ดวันนี้นะครับผมจะสามารถเทรดทำกำไรหรือขาดทุนจะอยู่รอดไม่รอดนะครับแล้วก็โบรกนี้เนี่ยจะมีความเสถียรของกราฟนะครับค่า spread ช่วงข่าวแรงๆนะครับผมยังไงบ้างเดี๋ยวมาติดตามดูกันครับกับพอร์ต สามพัน เหรียญ ไอ วี Market ติดตามชมกันนะครับตามรุ่นตามเชียร์กันเลยเจ็ดวัน เซเว่น Day Live in China Town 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 แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ตอนช่วงเช้านี่มาสักกี่โมง แปดโมงยี่สิบสี่นะครับผม ของวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบห้า ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปกรุงเทพแล้ว ไปทำโปรเจกต์ Seven Day นะครับ Live in Chinatown เจ็ดวันนะครับ ตะลุยกินนะครับ ตะลุยเทรดนะครับ ในเยาวราชนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอร์ตของนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน ออกหลอดไปตอนนี้นะครับ ติดลบอยู่ <laughs> สองร้อย กว่าเหรียญนะครับนะครับ มีไม้แดงอยู่ สามไม้นะครับ สี่ไม้นะครับ ไม้ฟ้าอยู่สองไม้นะครับ ไม้แดงสี่ไม้ฟ้าสองนะครับ หน้าพอร์ตนะครับ ติดลบอยู่สองร้อยกว่านะครับผมได้กำไรมาร้อยเหรียญแล้วนะครับ ได้กำไรมาร้อยเหรียญแล้ว ได้ค่าน้ำมันแล้ว แต่ว่า balance อ่ะได้กำไรหนึ่งร้อยเหรียญแล้ว แต่หน้าพอร์ตติดลบอยู่สองร้อยกว่าเกือบสามร้อยนะครับผม อันนี้พอร์ตผมเองนะครับนะครับพสินวิทยาไปสารกิจนะครับบล็อกน้องใหม่นะครับ ไอ วี Market Get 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 นะครับเลขที่บัญชีนะครับ สองศูนย์สามสี่ห้าศูนย์แปด สองศูนย์สามสี่ห้าศูนย์แปด นะครับ เป็น account ผมของโบรกน้องใหม่ ไอ วี Market มาตามลุ้นตามเชียร์นะครับ ว่าผมสามารถเปลี่ยนพอร์ตแดงเป็นฟ้าจากขาดทุนเป็นกำไรได้อีกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวจะขอเดินทางไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมง เจอกันที่เยาวราชนะครับ เดี๋ยวจะมีปาร์ตี้นะครับ ลงเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยครับ เป็นปาร์ตี้ของโบรก ไอ วี Market นี่แหละ เดี๋ยวผมจะไปร่วมเขาเขามีจดหมายเชิญมานะครับ เดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพครับ บ๊ายบาย โจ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 ไปด้วยกันเลยไหมเนี่ย ไปด้วยกันไหม ไม่ได้ไปนะครับ เพราะไปจะยุ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปส่งคืนแม่เขาหน่อยนะครับ แม่ครับ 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 มารับหน่อยเร็ว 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 โอ้ย ใจแอนใจแอน
เอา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 
มามามาแม่รับไปหน่อย
เอา
โอ้ยฝากไว้หน่อยนะครับ เจ็ดวันจัดวันเจอกันลูก จิมมี่มานี่ มามามาเร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว โอ้ฝากพี่ยุ่งอิ๋มก่อนนะครับบ๊ายบายนะลูก
เอา
มาแล้วเจอกันแล้วเจอกัน บ๊ายบาย เจอกันที่กรุงเทพครับผม Seven Day Live in Chinatown Let's go
ป้าปีงง
บ๊ายบาย เจอกัน